สวัสดีครับเพื่อนๆ Merry Christmas นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเพื่อนๆ วันวันเสาร์ด้วยวันนี้นะฮะวันคริสต์มาสด้วย ก็วันนี้เป็นวันที่ผมต้องออกมาทำอะไรบางอย่างแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะในการที่จะดำเนินการหรือว่าใช้ชีวิตต่อไปอะว่าจะเอายังไงดีนะฮะเพื่อนๆดูนะวันนี้วันเสาร์วันคริสต์มาสนะนี่คือบรรยากาศในซอยรามคำแหง สิบสี่ นะฮะ เนี่ย ไม่มีรถสักคันนะครับ ขอโทษนะครับหมาสักตัวยังไม่มีเลย นะ โหเนี่ยเป็นที่ตั้งของ Batcat Museum and Toy Thailand เป็น museum ของเล่นนะครับ ที่พี่ใช้เวลาเก็บสะสมมา ยี่สิบ ปีอะในการนำของเล่นมาจัดแสดงกว่า หกหมื่น ชิ้นนะครับ ดูลานจอดรถดิ นะฮะ มีรถพี่จอดอยู่สองคันนะ ว่างเปล่าท้อแท้ นะครับ ก็วันนี้ ยี่สิบห้า นะวันเสาร์ด้วยวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas เลยเพื่อนๆก็อยากจะออกมา พูดความจริงก็แหละว่าการทำ museum นี้มันยากเย็นแสนเข็ญนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่า หลายๆคนน่ะแบบ คิดว่าคำว่าพิพิธภัณฑ์คือกำแพงที่มันสูงมาก ไม่มีใครอยากจะเข้ามาเที่ยวกำแพงนี้มาปีนกำแพงนี้หรอก นะครับยิ่งเป็น museum ของเล่นแล้วยิ่งยากนะครับเพราะว่า หลายๆคนมองว่าเป็นของสิ้นเปลืองนะฮะแต่จริงๆแล้วมันสิ่งที่มันเสริมสร้างจินตนาการนะ นั่นเน็กบอกว่า ถ้าเรายืนอยู่ในจุดที่เราภาคภูมิใจแล้วแต่ไม่มีใครร่วมภาคภูมิใจไปกับเรานะครับ ให้เราถอยออกมาดีกว่า นะครับมาภาคภูมิใจเงียบๆของเราคนเดียว พี่ ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคุณคิดดูเนี่ยวันคริสต์มาสนะครับ ท้อมากนะครับทำพิพิธภัณฑ์ Batcat Museum and Toy Thailand นะครับซอยรามคำแหงสิบสี่ขอประกาศปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ปิดแล้วครับปิดทำการอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนไม่ต้องมาแล้วนะ ปีนี้เพื่อนไม่ต้องมาแล้วนะครับ ไม่ต้องมาครับมาก็ไม่เปิดนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ <laughs> ปีหน้าเปิดทำการปกตินะโอ้พี่แบทแมวนะครับล้มนะครับท้อนะครับแต่ลุกเสมอนะครับ ไม่มีการแบบยกเลิกอะไรง่ายๆนะครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะครับกับ Batcat Museum and Toy Thailand เด็กๆต้องเห็นผู้ปกครองต้องดูทุกคนต้องร่วมภาคภูมิใจไปกับ Batcat Museum and Toy Thailand นะครับปีหน้าเจอกันปีนี้ปิดแล้วไม่ต้องมา <laughs>